สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ
ถ้าได้รางวัลน่าสงสารนะน่าจะได้
ตอนนี้มาทานข้าวกลางวัน
มันจะเฮีย
กันนะคะ เอฟ ซี
ได้ชื่อพิมพ์มาแล้วนะอ่ะเก็บไว้หน่อยเถอะ
ใจพัดพือ
มียำรวมมิตรกับตำส้มตำไทยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ
แต่ไม่ได้หวานหรอก
พี่ยาย่ามา
ปวดหัวก็เนี่ยน้ำมะขามหวานจะทำไงเนี่ย
เอ๊ะก็เนี่ยมานวดให้แล้วก็สิเมื่อ
น้องเอามะขามหวานมาดินะเอามะขามหวานมาดิปวดหัว
หวานมากเลย
จะทำไงกับคุณพอลลี่มั้ยเนี่ย
หวานมากกินไม่ได้เลยกินไม่ได้เลย
ได้
เดี๋ยวบ้านพี่ยาย่าบ้านอะไร
บ้านนี้แต่ว่าเขาจะเอาไปไว้ข้างหลังแล้วก็สร้างใหม่
โอ้หนูนึกว่าหลังโน้นนะไม่ใช่เนาะ
อันนั้นคือคุณนี่
เดี๋ยวยังไปซ้อมน้ำพิมพ์เลย เออ ถ้าเอาทีมนะต้องทีมแบบ อันนั้นแหละเข้าทีมมันได้ทีมเอาทีมดีกว่า
เดี๋ยวได้ไหนเดี๋ยวหมอหนุ่มไปแล้วก็ไปซ้อมมาที่ร้านพิมพ์แหละแล้วก็จะได้ขายของได้
ไม่เอาเดี่ยวด้วยเหรอ
เดียวก็เอาอยู่แต่เดียว
เออเอาเอาคู่เลย
แต่เดียวให้เขาด้วย
เอาคู่
เดียวนะหนูไม่คลองหรอกแต่ถ้าทีมมันคลอง
เดียวพี่ว่าได้
มันมันเป็นรายการส่วนตัวมันไม่ใช่รายการทั่วประเทศ
เดียวพี่ว่าได้ ไม่ไม่เขามีเขามีคนมาคณะกรรมการมี
เหรอ
อะไรนะปริศนาอะไรคะชื่ออะไร
ปริศนา
นักร้องดัง
ปริศนานักร้องดังมาแล้วก็เขาแล้วก็มีใครไม่รู้เป็นเป็นแบบ
จะมาตัดสิน
มากิน
คนระดับ
หนูนะ
เอาผู้ชายเขาก็รับแน่ๆ
ยาย่ามา
เขาก็รับไงผู้ชายใครจะร้อง
ซ้อมเขาเสียงดีเยอะนะ
จะร้องก็ร้อง
ยานิง
หนึ่งเขาก็มีน้ำเสียงให้กี่คะแนนอะไรอย่างเงี้ยจังหวะจับ มานม
มาเริ่มกินข้าว อยู่ไหน
ได้ยังน้ำแข็งปั่นนะมัน
จะหาเรื่องไปขายของเทียงเลยนะ
น้ำแข็งมาแล้วไม่เหรอไม่ปั่นน้ำส้มไม่กินพี่เลย
โอ้ย น้ำส้ม
อ๋อเหรอมานมเดี๋ยวว่างๆไปซ้อมบ้าน
ไม่หรอก
บ้านน้องพิมพ์หนึ่งนะเพลงปริจิตเนี่ย
ร้องร้านมึงอ่ะร้านปัดปัด
ให้น้องพิมพ์สมัคร
ไปตอนไหน
ลุงพลเขาไม่ให้
ปวดอยู่
ตอนไหนก็ได้ถ้า
ลุงพลเขาไม่ให้
กิน
ว่างไม่
อนุญาต
ข้าว
งั้นก็น้องพิมพ์ว่างให้มาเย็นๆที่บ้านเรา
ลูกคุณได้รางวัลหรอกเชื่อหนูเถอะเชื่อพี่อะ
มากินข้าว
ไม่รู้
ลุงพลเขาไม่ให้หลานเขาได้รางวัลหรอก
เออ
ผมไป
รู้จากร้านก็ดี
ไปเอาของครับ
นะ ก้มลง
เอาเป็นหมอนวดอีกต่างหากตายแล้ว
เป็นหมอนวดยาดิงเป็นหมอนวด
เป็นหมอนวดอีกแล้วนี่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  หนังพิมพ์ก็เป็นเนี่ยมันดันเรื่องไหนมันจัดกระดูกหลังไม่อีท่าเดียวไม่กล้าทำเลยท่านี้พี่กลัว
ดันลง
พี่เจ็บ
ไม่เจ็บนะถ้าคนถ้าคนปวดหลัง
ท่านี้เจ็บพี่อ่ะ
เออเนาะ
ไม่เจ็บ แต่มันจะหายด้วย
พี่ ร้านเลยเนาะ
เจ็บท่านี้ก็ชอบทำดันดัน
เออมันหลัง
ยืดกระดูก
ดึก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 
ยืดหมอลำสอนแป๊ก
ร้านเลย
รันนอนตะแคงรันปั้นปั้น
เออ
เดี๋ยวน้องมือก่อน
กินรอไปก่อน ทุกคนยัง
ร้อนเนาะ
ยุ่งกับงาน
ร้อนมากร้อนเกิน ไปกินข้าว
รอรอคำชมก่อน
พี่ยำ
แล้ว
ทั้งทำทั้ง
มากินด้วยกันเจ๊พิมพ์
ทั้งทำทั้งรีบไป
นี่ จะไปหาคุณพอลลี่เนี่ยมันเปรี้ยว จะให้เปลี่ยนใหม่วันไหนหวานก็ด้วย
เปรี้ยวแล้วไม่กินเลยขนาด
ใครไปทีเดียวเราไม่กล้าไปว่ะ เปรี้ยวอ่ะ
โอ้ยลวดมาได้
มาปลาขับดีๆ
เออ
ก็รักค่อยจี้มา
โอ้เอากาแฟมาขายเออนี่นะนี่นี่กาแฟ
เออเดี๋ยวค่อยได้รางวัลเงินได้ก่อน
เออ
เออ
ไอ้นั่นเลยนี่กินมดกล้องนึงละพี่
มาได้อันเงินจาก ผู้ชายมาให้ก่อน
เอ
กินเบิร์ตั้งนึง
เออ
ไปกอกสีผมใหม่เหรอ
ไม่อ่ะให้ชายเมามาเลี้ยงก่อน
ร้อนนะ นี่มันร้อนจริงเนี่ยตาผ้าหลังบ้านมันหลุดปากนะ
เอากินข้าว พี่ยาย่ามากิน
หนูว่าผ้าหลังบ้านมันหลุดหนู
มันไม่หลุดหรอกหนูเหน็บมันไว้
เอาเน็บอีกอันเนี่ยเน็บอีกข้าง
มันร้อน
แรงๆเลยนี่พัดลมอ่ะโอ้ เขาดันช่องกัน เขาดันช่องกัน
ให้ยายลองช่วยดัน
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะนั่น
ให้ยายลองช่วยดันช่องน้อย
เราแกก็ทักดีมันแต่ดีนะแกก็โอเคดีนะ อยากเป็นมิตรดี
มันเป็นผลลบไง
แกร้องแกก็ ทักด้านดีอยู่เราก็โอเค แกลองมาไม่ค่อยนั่นหรอกแกคนอื่น ไม่ตรงตรงแก แกเวลาเมากินโซดาไฟขึ้นมาแกก็ ได้ฟังจากคนอื่นมา
ค่อยละฟังแกเองไม่นั่น
สี่สิบห้าเหรียญลดเหลือสี่สิบสี่มันเป็นอะไร
แก
เอ้ยมันลดอยู่แล้ว
มันเป็นอะไร
มันชอบลด โอ้
ขึ้นลดลดลด
มันไม่รู้มันชอบอะไรนักหนา
เออ
เอายาหนิงไม่ไปกินแล้ว
มันชอบมันจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนน้ำ
ไม่กินเลย
ตอนนี้รอทุกคน
นี่แหละ
โอ้ไม่ไหวไม่บอกแล้วฉันไม่นึก
มากินด้วย ทุกคนติด
เฮ้ย
อยากกระ
งาน
ไม่ได้ต่อว่า
ดีกระแด่กินเนี่ย ฉันไม่นึกอยากกระดีกระแด่กินมันร้อน
ยายลองได้
จะลอง
ได้สามหมื่นเดือนนี้
ร้อน
โอ้
ขายอะไรมาดีพีอ่ะ
ไม่ เงินเดือนยูทูบเบอร์นี่แหละ
กินให้ เอฟ ซี ดู
แกไม่จะลองแกคนดูเยอะ
<laughs> กินให้เอฟ ซี ดู
เออขนาดลำสามพันคนดูวิกลำ
ยอมรับแกหน่อย
เดี๋ยว ดังยายลองดัง
เราแกก็มีเอกลักษณ์ของแก
ค่อยนะร้อง กับยายลอง กลุ่มจับกลุ่มกัน ร้องกลุ่มกับยายลอง
ไม่ถ้าจะให้แกดันดันอย่างนั้นได้ดี เพราะว่า เอฟ ซี ก็เชื่อยายรอง
อาศัยกลุ่มยายลองแกเสียงดีนะยายลองนะ
แกที่จริงเนี่ยเราดูดูแล้วเหมือนกับว่าแกก็ เนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ